สวัสดีค่ะ วันนี้โบก็อยากชวนทุกคนมาทำเมนูพานาคอตต้าส้มค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ คนที่ควบคุมน้ำตาลอยู่ หรือว่าคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานเมนูนี้ได้ค่ะ ทานคู่กับน้ำดื่มวิตามินวิตอเดย์ฮันนี่เลมอน ยิ่งหอมสดชื่นเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำนมประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นนมไขมันต่ำนะคะ แล้วก็เจลาตินหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่อยๆโรยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราคนเจลาตินกับนมให้เข้ากันดีค่ะ นี่นะพยายามอย่าให้ติดเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราพักไว้ให้เจลาตินอิ่มตัวประมาณ ห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่รอก็นำนมใส่หม้อนะคะ นมไขมันต่ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หรือว่าประมาณ สองถ้วยตวงค่ะ ความหวานวันนี้โบใช้เป็นน้ำตาลอีริตนะคะซุปเปอร์สารแทนความหวานคนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะ ใช้ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงค่ะ เสร็จแล้วนำหม้อขึ้นตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆค่ะ เราจะอุ่นนมให้พอร้อนนะคะ เราก็คอยคนตลอดเวลาเลยนะ คนให้น้ำตาลอีริตเนี่ยละลายดีเลยค่ะ พอนมอุ่นได้ที่แล้วเราก็จะใส่เจลาตินที่ละลายไว้เมื่อกี้ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็คนให้เจลาตินละลายดีค่ะ พอเจลาตินสุกละลายดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้ทันทีเลยค่ะ เพื่อให้เนื้อพานาคอตต้าของเราเนื้อเนียนดีนะคะ เราก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ พอตักฟองออกหมดแล้วส่วนผสมก็จะเนื้อเนียนประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เทส่วนผสมลงในภาชนะเลยค่ะ ปริมาณสามารถใส่เยอะได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือว่าจนกว่าส่วนผสมจะเซ็ตตัวดีเลยค่ะ พอขนมเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของ layer ที่สองนะคะ ใช้ Vit a Day Vitamin Water Honey Lemon ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เจลาตินครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่อยๆโรยลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้เจลาตินติดกันเป็นก้อน แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราพักไว้ให้เจลาตินอิ่มตัวประมาณ ห้า นาทีนะคะ ระหว่างที่รอเราก็มาเตรียมในส่วนของชั้นส้มกันนะคะ ใช้ Vit a Day Vitamin Water Honey Lemon สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ซึ่งก็เป็นเครื่องดื่มวิตามินที่ไม่มีแคลอรี่นะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ แต่ว่ารสชาติหอมหวานอร่อยช่วยทำให้สดชื่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มเข้มข้น เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ นำหม้อขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราอุ่นส่วนผสมให้พอเดือดค่ะ ต้องคอยคนตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ส่วนผสมเนี่ยติดก้นหม้อนะคะ เสร็จแล้วใส่เจลาตินที่แช่ไว้ลงไปในหม้อค่ะ คนให้เจลาตินละลายดีนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็พักส่วนผสมให้เย็นลงก่อนนะคะ พอส่วนผสมเย็นลงแล้วเราก็มาเทบนพานาคอตต้าได้เลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปอย่างเบามือนะคะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นต่อประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ หรือว่าจนกว่าจะเซ็ตตัวดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถตกแต่งด้วยผลไม้ตามชอบได้เลยนะคะ นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พานาคอตต้าส้มเนี่ย ก็เป็นขนมที่ทานง่ายนะคะ ยิ่งได้ทานตอนบ่ายๆ คู่กับน้ำดื่มวิตามินวิตาเดฮันนี่เลมอน ยิ่งหอมหวานอร่อย แล้วก็ช่วยให้สดชื่นมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ